สวัสดีค่ะ พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนล นะคะ วันนี้พี่แอร์จะพาทุกคนมาหาซื้อขนมข้าวโพดนะคะ เพื่อจะไปทำ เอ่อ กระทงกันนะคะ เพราะว่าวันที่สิบ ที่สามสิบเอ็ด ตุลานี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะคะ อ่า เนี่ยนะคะเอ่อจะมีสองข้างทางเลยนะคะ สองข้างทางอ่ะจะมีขายนะ มีทั้งร้านเล็กๆแล้วแล้วก็ร้านใหญ่ๆนะเห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่โอ้เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเราขี่รถไปดูกันเรื่อยๆกันก่อนนะคะ มันจะมีเยอะมาก เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าร้านตรงไหน อ่า น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวเรา จะมีขายทั้งสองข้างทางเลยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย มาซื้อเนี่ยรู้สึกจะ อ่า จะมีร้านใหญ่ๆเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆเนาะ เหมือนฝนจะตกนะคะวันนี้ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
สายสี่ ถึงแล้ว
นี่ตรงนี้ก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะคะ โอ้นี่ก็ร้านใหญ่เหมือนกันนะ นี่เขาอาจจะมาหาซื้อกัน เข้าไปเรื่อยๆ อ่า นี่ ตามข้างทางเลยนะคะ พุทธมณฑลสายสี่นะ เยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะอาหารปลาแล้วขนมข้าวโพดนะคะ
หน้าหน้า
เยอะเลยดูสิคะ
ใกล้กับพุทธมณฑล อุทยาน
อันนี้ใกล้กับอุทยานอะไรนะพ่อ
อืม
นี่นะคะ ตามข้างทางนี่
อุทยานพุทธมณฑล พุทธมณฑล
เยอะแยะเลยนะคะ นี่ เยอะมาก
อะไร
อืม นี่
มีอาหารปลา
มีอาหารปลา
อุทยานพุทธมณฑล
นี่นะคะ นี่ตามข้างทาง
อืม
นี่นะคะ
อืม
ก็จะมีขายเนี่ยเห็นไหมคะ ตามข้างทาง
อืมสองร้าน
โอ้เยอะเลยตรงนี้ร้านใหญ่เลยอ่ะ
สองร้านใน
เนี่ย ตรงนี้
หน้าตรงข้าม
เนี่ย โอ้โหนี่ไง
ตรงข้ามอุทยานนะ
เยอะเลย นี่นะคะ ร้าน มีเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อ่า วันนี้พี่แอร์นะคะ มาหาซื้อขนมปัง
ร้อย
นี่นะคะ ขนมข้าวโพดค่ะ นี่ที่เราจะหาซื้อไปทำกระทงกันนะคะ อันนี้ถุงละกี่โลคะ
อันนี้ไม่ได้จ้างจ้างมัน ใส่ถุงมาเลย
อ๋อ ใส่เต็มถุงไป
สองร้อย
อ่า
จะ
อันนี้
สองร้อย
หลายๆสีเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ที่
เดี๋ยวเรา
ถุงละสองร้อยนะคะ เนี่ย สวยงามมาก
โล สอง
ค่ะ และตัวนี้นะคะ
ประมาณ
พ่อลองยกไซส์นี้ไปเทียบกับตัวนั้นดิ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้ถุง ถุงละร้อยนะคะ
อันนี้ถุงละร้อย ละร้อย
ถุงละร้อยเนาะ อ่า เนี่ย แล้วก็มีอาหารปลาด้วยนะ นี่ ตรงนี้จะมีอาหารปลา เนี่ยเขาทำกระทงขายด้วยนะคะ นี่ เขาทำกระทง ทำกระทงขายด้วย นี่ นี่ก็จะเป็น อ่า อันนี้ก็จะเป็น ขนมปังเนาะ ขอบขนมปังนี่เขาเขามาทำ เห็นไหม นี่นะคะ กระทงขนมข้าวโพด แล้วถุง ถุง ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
เนี่ยห้าสิบบาทครับ
อ๋อ นี่ห้าสิบบาทนะคะ นี่เห็นไหม อ่า เดี๋ยวให้ดู แล้วตรงนี้จะเป็นสี ตรงนี้จะเป็นสีเดียวนะคะ สีเดียวจะอยู่ที่ นี่ สีเดียวอยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะ นี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ มาหาซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเส้นพระพุทธพุทธมณฑลสายสี่เนี่ย ทั้งเส้นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะมี อ่า ขนมข้าวโพด จำหน่ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ ห้าสิบบาท และนี่ก็ไซส์ขนาดกลางก็จะอยู่ที่ มีทั้งสีเดียวแล้วก็ เอ่อ หลายสีนะคะ ร้อยหนึ่ง อ่า อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ อ่า น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่กิโลนะคะ อันนี้ สองร้อย อ่า เอามาทำกระทงกัน นี่ เห็นไหม อ่า เห็นไหม พ่อลองยกมา ยกมาสัก เออ นี่เห็นไหมคะ โอ้ ครึ่งหนึ่งคนเลยนะ นี่ เออ นี่ ไซส์นี้สองร้อยนะคะ นี่ทำกระทงกัน เนี่ยค่ะ นี่ เยอะแยะเลยนะคะ อ่าพ่อไปยืนทางนู้น นี่เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ นี่เยอะเลยนะคะนี่ ค่ะมาแวะซื้อกันได้นะคะเนี่ยถุง ที่พ่อหมูถืออยู่เนี่ยจะเป็นถุงละร้อยนะคะ อ่า พอลองยกขึ้นมาดิ นี่ อันนี้สีเดียวนะคะสีเดียวอยู่ที่ร้อย ร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบบาทใช่ อืม ก็ยังไงก็มาหาซื้อกันได้นะคะ มีขายตามข้างทางตรงนู้นก็มีนะคะนี่ตรงนู้น ร้านนี้ก็ใหญ่นะพ่อชะลอนี่เนี่ย ร้านนี้ก็เยอะนะคะนี่ดูสิคะ
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
ขาย ขายประจำ
โอ้ ขายประจำเลยนะคะว่าเพราะว่าวิ่งรถมาเส้นนี้ทีไรเนี่ยเขาขายทุกวันทั้ง ทั้งปีนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะติดอ่า
จะยาก
อะไรนะพ่ออุทยานเนาะ ติดอุทยานแล้วก็จะมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะเดี๋ยว
ยาก
คราวหน้าเราจะมาให้อาหารปลากันนะคะ วันนี้เย็นมากแล้วต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ใกล้ถึงวันลอยกระทงกันแล้วนะคะ วัน สามสิบเอ็ดน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะอย่าลืมมาหาซื้อกันนะคะ ได้บุญด้วยนะคะ ขนมข้าวโพด ทำกระทง เป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะ
หลอนเลย
สองข้างทางนะ
พวกนี้
<laughs> แม่ค้าแม่ค้าก็โบกเรียกเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนี่โอ้โหเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โฮ ลงของกันเยอะเลยเนี่ย
ลงของเยอะตอนเย็นเมื่อกี้ยังไม่
เมื่อกี้ยังน้อยอยู่เลยนะ
ยังน้อยนะตอนนี้เหมือน อาจจะแดดแรงก็ไม่กล้าลงของ
ใช่ แดดแรง
เนี่ยค่ะพุทธมณฑล
สายสี่
สายสี่นะคะ
ถนน
สองข้างทางเยอะมาก เนี่ย ดูนะคะโบกกันเลย
ไม่มีคนมาวิ่งข้างนอก
โอ้นี่ นี่ คนก็มาหาซื้อกันเรื่อยๆนะคะจอด เนี่ยค่ะนี่เนี่ยเขาเริ่มมาหาซื้อกันแล้วนะ กระทง อืม ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ